มาแล้วค่ะ แปะพิกัดมิสเตอร์บีนชาบูสาขาที่ 20 ของเรา นั่นก็คือ สาขาบางบัวทองนั่นเอง ถ้ามาจากถนนกาญจนาภิเษกเลี้ยวซ้ายเข้ามาถนนเลียบคลองบางไผ่ แล้วเข้าซอยวัดลาดปลาดุกก็ถึงแล้วค่ะ ทางร้านตกแต่งด้วยสีโทนเหลืองดำสุดเรียบเก๋ ซึ่งเป็นสีเอกลักษณ์ประจำของแบรนด์เรา แถมด้านนอกยังมีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบาย ส่วนด้านในตามมาดูกันเลยค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศหน้าร้านของเราค่ะทุกคน มีเก้าอี้มากมาย มีซุ้มดอกไม้สวยๆสำหรับคุณลูกค้านั่งพักชิลๆ หรือจะถ่ายภาพเช็คอินชิคๆก็ได้นะ ภายในร้านมีทั้งโซนชาบูและปิ้งย่าง รองรับลูกค้าได้ถึง 30 โต๊ะ จุดเด่นของร้านเราก็คือ เสิร์ฟอาหารในรูปแบบสายพาน ลูกค้าสามารถเลือกหยิบได้ตามใจชอบ หรือจะสั่งกับพนักงานได้ไม่อั้น แบบจุใจกินได้ยาวๆ อิ่มละ 289 บาท รวมทุกอย่างในร้าน ร้านเปิดทุกวันเวลา 12 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาทานได้ไม่อั้น ไม่จำกัดเวลา ต้องมาที่มิสเตอร์บีนชาบูนะคะ